ขึ้นไปหน่อย ไป โอ้ เย้ ขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่งลูก ขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่งแฮร์รี่ขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่ง ฟานี่ฟานี่ ข้างบนอีกรอบหนึ่งลูก โอ้ เย้อีลิกอีลิกขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่งลูกแดนนี่ด้วยแดนนี่ด้วยเร็ว เร็วเร็วลูกเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว แดนนี่แดนนี่ขึ้นไปเร็วลูก อ่ะขึ้นไปเร็วลูกขึ้นไปเร็ว อันนี้ก็กล้องอีกตัวหนึ่งลูกขึ้นไปข้างบนกัน
อะไรอยู่ข้างใน
กล้องลูกกล้องขึ้นไปข้างบนก่อนเร็ว
กล้องยังไงอ่ะ
โอ้ อ่ะไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นลูกอ่ะพอแล้วพอแล้ว อ่าไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นลูก ตืดตืดอย่าโดนเลนนะลูกอย่าอย่าจับตรงเลนนะลูกอย่าจับตรงเลน
อ้าววันนี้
น้องอายยิ้มยัง เจ๊ ยิ้มยังลูกยังไม่ยิ้มเลยเออต้องยิ้มยิ้มสิลูกถึงจะน่ารักรู้ปะครับ รู้ปะครับ ตึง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  สไลด์มาเลย วู้ วู้ เย้ เย้เย้
อันนี้เดวิดไอ้กระโดดตรงนี้อันนั้นก็แพง อันนี้ก็แพง ขอกล้องหน่อย
จ้าเอ